เอาแล้วก็สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซันจิทีวีด้วยนะครับผม และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Castle Crashers เป็นเกม Hack and Slash อ่ารูปแบบ ทู ดี ผจญภัยออกไปเรื่อยๆ เพื่อไปช่วยเจ้าหญิงที่ถูกจับตัวไปนะฮะ เท่าที่อ่านมาก็มีเท่านี้ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าล็อบบี้เลือกตัวละครนะฮะ ตอนนี้กำลังรอพี่ปอนของผมจอยเข้ามาอยู่ เลือกตัวละครได้ ดูดิ
เฮ้ย
โอ้ยเป็นตัวละครใหม่ เรามาเล่นตัวละครใหม่กันดีกว่า
เหมือนกันนะเหรอ
ไม่ มันมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
เอ้าทำไมกูไม่มี
อ้าว อย่างนี้ก็หล่อเท่คนเดียวเลยอะดิกู
เออ
อย่างนี้กูก็หล่อเท่คนเดียวเลยอะดิ เอาล่ะเลือกตัวนี้เลยอะคือไม่เหมือน
เออ
บอลไม่มีอะผมมีคนเดียวอะ เอาเอเลี่ยนมาดิ
มันจะเป็น เนี่ย
อยากเห็นเอเลี่ยนอะเออเอามาดิ
อืม
ผมลืมแล้วอะเล่นยังไงอะอ่ะล่ะ ตอนนี้เราก็เข้ากันในเกมนะฮะทุกคน
ล็อก
<laughs> โอ้ยเต้นใหญ่เลย
เอ้า
อะ ช่วยด้วย
โดนถูกยิง
เอาแล้วเกิดอะไรขึ้น โดนยิงตูดมาเลย
เอ้า
ยังไงอ่ะ คนไรอ่ะอ๋อ อ๋อ
เอ้า
<laughs> โอ้ยวางเก็บของคนเดียวเลยไม่แบ่งเลยหนึ่ง กดเลยไอ้กดตัวดีได้ทำอะไรอะปอนตัวดีของเองอะ
ไม่เขาเขาใช้จอย
เหรอ แย่ละปอนใช้จอย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยราชา
ตายหมดเลย
เฮ้ยอาณาจักรโดนบุกแย่ละ เอา
เอ้า มันเอาอะไรไปไม่รู้
โอ้ย
ตาม
มาแล้ว
เอ้าโหทหารตายหมดเลยอะ
โดน โดน
เอ้ย
<laughs> เอาไป
จะตีชาวบ้านแล้ว
เออ
อืมไม่ไหวหรอก
หนึ่งโดนโดนนี่ โอ้ย
เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ
โดนโดนธนูโดนธนูโดนธนูระยะไกลระยะไกล ระยะไกลระยะไกล
อืม
เอาล่ะไปกันต่อ ชวงชวง
อืมอืม
ชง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 
อืม อืม
เหี้ยเฮ้ยกระโดดไงอะ กระโดดไง
ไม่รู้เขาของเขากด Y อ่ะ
เชี่ยแย่ละไม่รู้เหมือนกัน กด E E ค้างแล้วกดอะไร
อ้าว
เอ้ย ฟองดูคนข้างหลังนี้
กลับ ไอ้เหี้ยเอาหน้าไถ
ไอ้กด Q เพื่อป้องกันได้ด้วย
กดแล้ววิ่งเร็ววะ อะไรวะ
Q ป้องกันได้ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โดนเลื่อย พลังหมด ไอ้กด E แล้วก็เอ้ยแย่แล้วปอน
เฮ้ย เฮ้ยมุมแรง
บอกไม่ได้
เฮ้ยสตัน อืมอืม
โอ้ยบอกไม่ถูกใช้จอยเรียนรู้เองแล้วกันนะ
โอเค อืม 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 มันซ้ำ เฮ้ย หัวหลุดเลย
เอ้ ย เรื่องเก็บตังค์ก่อน
ไม่มีวิ่ง
โอ้ยมันต่อบันไดขึ้นมาแล้ว
ฮึบ
แย่ละ
อืม
กดหลบยังไงอ่ะ กดหลบยังไง
อืม
อือ อือ อือ
แอปเปิลโอ้ย
เอเลี่ยนใช้ธนูด้วยเหรอไม่ใช่ปืนวะ
มีเปล่าวะเอ้ยเอาใช้ยาไปแล้ว
อารยธรรมยังไม่ก้าวหน้าเหรอ นี่ไงใช้บูมแมลงเอเลี่ยน <laughs> ไอ้ปอนใช้ skill ได้ปะ ใช้ skill ได้ด้วยนะกด ปล่อยออร่ากดออกมาแล้วก็กดธาตุ
เออไม่รู้ที่จะปล่อยเลยอ๋อนี่ไง ออร่าเขียว
เออนั่นแหละมันจะมีกดอีกปุ่มหนึ่งอ่ะมันต้องกดออร่าค้างแล้วก็กดอีกปุ่มหนึ่งอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยอ่ะฮะ
ทำไรอ่ะโอ้ยไม่เชื่อโคตรเท่เลยอ่ะ
อ้าว เฮ้ย เอาหมดเอาหมดแล้วเหรอ
เออนั่นไงมอลอดมานาข้างบนน่ะสีฟ้าฟ้าดูดิ
อ๋อไม่ ตามไม่น่ะ
โอ้ยเรามาช่วยทหารคนนี้
เฮีย
ทำงานหน่อยดิ นี่ไง
เออเป็นนักรบสเปล่าเนี่ยฮะ อืม
ตามหมดแล้วไปกันต่อ
เออ
อะไรวะอยู่ๆเพลงก็เปลี่ยน โอ้ยสามสิบสองเลยอะโคตรแพงเลยอะ potion สิบสองซื้อดิ
สิบสองโอ้โหแพงเอ้า
ยังไม่มีไม่ใช่เหรอซื้อดิเออ
อยากได้ดาบมากกว่านะ
สามสิบสองโคตรแพงเลย
ได้ไปแล้ว เออ
อ๋อโอเคเหมือน
เอาเลือกด่าน
เรา เป็นด่านนะอันนี้คืออะไรร้านตีบวก ไปกันต่อ
เฮ้ย
โอ้ย ออกมันหน้าประสาทแล้ว
อืม อืม
ฮึบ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  ฮึบ ขอตังค์ขอตังค์ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันต่อยมันต่อย
อืมอืมอืม เชี่ยตัวปอโคตรแรงโคตรเท่เลย
โคตร
นึกว่าไอตัวนี้มันจะเท่ซะอีก เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย
เอ้า
combo ใหม่ปอน
อ๋อ
ของเองเหรอมี combo ใหม่
ช่วยหน่อยพลทหาร
อืม อืม อืม
อืม
เฮ้ยได้ตังค์แล้วเอาปอนได้
ซ้ายขวา
โดนโดนซ้ายขวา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปอนกูได้ air combo ละ ดูดูดู
ไหน อ๋อกระโดดตี
อืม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 
เจ้าหญิงไปไหนวะ เฮ้ย
อันนี้คือบอสอ่ะโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอ้า เอ้าเอ้า
ทำไงอ่ะ
อะไรวะ
แล้วทำไงอ่ะ จำไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดแล้วปอน
อย่างนี้ใช่ เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยเราตีได้นี่ไงอืมเจอ combo เจอ combo
โอ้เอ้า
อืมโดนชนเลยเฮีย
อืม โอ้ย
โอ๊ย
เอาเอาเอา
เราจะ เฮ้ยไม่ตายหรอก นิ่ง
ไปไหนละ
ไม่เป็นไรจัดการให้ปอน จ้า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 
อืมอืมอืม
เอาตัวหายไปแล้วอ่ะเอาอยู่นี่
โอ้ย
เฮ้ย ขี้โกงอ่ะ โอ้
หลบ
<laughs> ปอนใช้พลังนี่ เออฟาดมันอย่าฟาดมัน เลเวลสามแล้ว ปึ๊บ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 เฮ้ยบอลมันจะตายแล้วบอส
เฮ้ย
นิดนึง
สวย
อืม อ๋อ
พัง
จอกว่ะ กระจอกมากๆ มีแค่ผู้อ่ะผู้อ่ะมันขุดอะไรได้ เดี๋ยวมันขุดตรงนี้ได้
เฮ้ย นอนอยู่อะ
<laughs>
ตื่น
ไอ้ตื่นเลย ไอ้ไอ้ยอโดนไฟคอกไอ้ เมื่อคุณอยู่ประเทศไทยนานเกินไป
อากาศมันร้อนนะนะเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยมันปอมปอมมันได้อีกแล้ววะ จับเหวี่ยงเลย เหวี่ยง
โอ้ย
เหวี่ยงเลยเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยช่วยเจ้าหญิงแล้วเหรอเร็วจัง ทำไมคนนั้นมันโดนมัดแปลกๆวะ
อ้าว หลบไปพี่เอง
โอ้ยตัวยังใหญ่ ปอนฟักด้วย
อืม
โอ้ยไม่เป็นไรเลยเหรอเฮ้ย
อุ๊ยเอา
มันตัวแบนเลยโอ้ย โอ้ย
โอ้
ไอ้ปอนกูจะตายปอนตาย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  ถึงเวลาละโอ้ย
อือฮึ เอ้ย
ยิงยิงยิง
โอ้
อ๋อ
อุ๊
เฮ้ยอย่าบังนี่โยกซ้ายขวา อืมแย่ละ
เฮ้ย โอ้ damage แค่สอง
ทำอะไรไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้
อุ๊
ทำอะไรไม่ได้ขำขำนี่ขำเหรอไม่ชอบนะไม่ชอบ มันจะตายแล้วนิดนึง
โอ้ ยิงกันอืม
ตายแล้ว ยอมแพ้ซะเฮ้ยโคตรโหดเลย
อ๋อ
ทางกล่อง
โอ้
เพลงโคตรมัน เอาฝั่งนี้เลยเอามาให้หมด
แล้วเจ้าหญิงอีก อีกสามคนนะ
ช่วยเอง
อือฮึ
เอ้ยหัวใจขึ้นเลยเฮ้ยถึงเวลาแยกตัวแล้วหญิงไอ้ปอนไอ้
เนาะ ไม่นะสนอย่าทำงี้
ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็แบบ ขัดแข้งขัดขากันเหรอ คนนี้กูขอปอนนี่แน่ เฮ้ย ไอ้ขี้โกงอาวุธมึงอะหลบได้ อันนี้ดิ มันนี่ดิ
โอ้ย
เลื่อนเหลือแค่นั้นมันจะทำอะไรได้วะ ยืนต่อให้ยืนเฉยๆเลยเนี่ย ทำไม โอ๊ยไอ้สัสนี่มันขี้โกงไอ้ปอนไอ้ไอ้ไอ้กดผิดเลยกดผิดเลยโอ๊ย ไอ้ปอน ไอ้อ้าวอ้าวเข้าเข้าทางแล้วไงหลบได้แล้วไง เอาแล้วมึง หัวหลุดเลยไม่ได้หรอกอันนี้ของกู
โอ้โอ้โอ้ อะไรวะ ไอ้สู้แทบเป็นแทบตาย
เออคนนี้ของกูไอ้เหี้ย ไม่จูบไม่เลิกเลยอ่ะ โอ้ยอัพมีอัพ stat ด้วยเหรอ
เฮ้ย
แล้วอย่างนี้ต้องอัพพลังเวท กูจะเป็นนักเวท
บาลานซ์
ไปไหนดีครับบนอ่ะข้างล่างอ่ะ
ข้างบนไปต่อปะโอ้
ข้างล่างไปไหนอ่ะ ไปกันต่อ
โอ้แขน
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ท่าใหม่มาขอลองก่อนได้ไหม
เนี่ย
เฮ้ยใบมีดอันเล็ก
เอา
กงจักรสังหารนะไอ้ครูคุณลิลิน
อืม เอา
<laughs> ถึงเวลาละ เฮ้ยไอ้ปอนมาจากไหนอะไอ้ปอน
กระโดดขี่แม่ง
ไอ้โอ้ย โอ้ยกูโอ้ย โอ้กันได้ด้วยโคตรขี้โกงอะ ปอนเคยเห็นคุณลิลินเปล่ากงจักรสังหารอะ
นะ
นี่เดี๋ยวแป๊บนึง
เอา
กงจักรสังหาร อืม
เฮ้ย
อืม อืม ไอ้ปอนโดนจับ
โอ้
ถ้ามันจับได้ด้วยอ่ะ ปอนขี้โกงอะอยากได้มั่งอะ
เอาเอาเอาเลยเอาเลย
เอ้ยเอ้ยได้ด้วยเหรอขี่ได้ด้วยเอ้ย
อ่าให้ขี่เลย
แย่งทำไมแย่งทำไมเฮ้ยโดนจับอีกแล้วอ่ะ
แล้วก็ตอนขี่
เฮ้ยได้แล้ว
นั่นแหละ โอ้ยเอา
ไอ้ล่วงเอาคืนมา
เอากูขี่
เอาโอ้ย ไอ้ไม่ไหวละกองจับสังหารกองจับสังหาร
ไอ้สันขี่บ้าง
โอ้
Nope.
ย
โอ้มันจะได้
อืม
เออ
อืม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 ขี้โกงเลยเอา เอาขุดเลยเดี๋ยวก่อนนะกดอะไรเพื่อไอ้นี่อ่ะ อ๋อกด ดับเบิลยู เอาไหมปอนไม่อยากขี่ละ
อืม ไม่จำเป็น
แค่นั้นแหละ
งับ
กงจักรสังหาร
งับ
กูเลยแหละ หัวหมายเลขสิบแปด
โอ้
อืม
โอ้ย
โดน
ไม่ขี่ไม่ขี่
โดนโดนโดนโอ้ย ไอโลนมาแล้วไอโลน
Two hours later.
เออ
เฮ้ยมีใครหลับอยู่อ่ะ
เอ๊ะมันมีรูปเพลงด้วย เอ้ย
เฮ้ยทำอะไรท่าน
เอ้ยนี่ไงได้นกมา
อ๋อ
โอ้ยได้สัตว์เลี้ยงไอ้ตรงนี้เหมือนขุดได้เลยปอนดูดิ
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไร ได้เวพอนใหม่อาวุธใหม่ นี่ไงได้สัตว์เลี้ยงใหม่ได้สัตว์เลี้ยงละ
เอาวะเอา ใครแม่งแอบอยู่เห็นนะเห็นเอ้ย
เฮ้ย ฟาดล้มเลย กระทืบเลยกระทืบไงอ่ะ
กดกดตีปกติอ่ะกดตีแรงอ่ะ บางข้ามก็กระทืบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เชนซีซี
เฮ้ย
ไม่มีอะไร
อ๋อ อ๋อ
อะไรทำไมอะ
อะไรอะ
อะไรอะ
เอ้าเอ้า
เอา
เอ้า เขาคงปวดขี้อะ
Two thousand years later.
ตัวอะไรเอ้าเอ้า
เขาวิ่งหนีมาแล้ว
มีใครวะ
มันมาแล้วหลบเลย
โอ้
อะไร
ไปด้วย
ไป <coughs>
มันต้องเป็นตัวที่ใหญ่มาก
เฮ้ย
ๆโอ้โห
โอ้โหอุ้ยลูกตา
เฮ้ย
แย่ละ ปอนเท่คนเดียวเฮ้ยกูมาแล้ว
เอ้ย
โอ้ยขี้ไอ้ขี้ขี้ในน้ำแย่จัง
เอา
ว่ายน้ำเลยโอ๊ย
อ๋อ เอาเจ้าหญิง
อ๋อโดดหลบได้ขอขี่หน่อย
เฮ้ย ใครเอ้ยฉลามโอ้
เอ้ ขอขี่หน่อย โอ้ยหลบฉลามโอ้ แย่ละ ยืนด้วยดิปอน
ยืนด้วยกันได้เปล่าวะ
เฮ้ยไอ้นี่กูขอยืนตัวนี้ก็ได้ขอตัวนี้
โอ้
เอ้ย แย่ละแย่ละ โอ้ ยืนยืน ยืน
อืม
มาฟาดเอง ฟาดเลย โอ้
อืม
จะตายหมดแล้วเราเนี่ยจะตายหมดแล้ว
โอ้โห
อ่ะ อ่าก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะ enjoy สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับ วันนี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ